นี่มันสั้นลง
โทษ อุ้ย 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 เอ้ย เอ้ย อะไรวะ อ๋อ
กำลังเปลี่ยนเลย ว้าวว้าว
โอ้โห
นี่ นี่ อุ้ยอุ้ย
เยอะ
มีไส้
ไซโลไซโล
มีไส้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยอดครับผม นี่ช่อนเอาออกมาหน่อย
ปลาช่อนนี่เลย ใหญ่เว้ย
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบมาเจอกับพวกผมทำละในวิถีวันหยุด By Aof like นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาเที่ยวอ่างเก็บน้ำแม่สารนะครับ จังหวัดลำพูนนะ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาล่าตีเหยื่อปลอมนะฮะล่าชะโดกระสูบกัน มาห้วยเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้มีไอ้ฟางกับโปรเก่งนี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลงเรือกันละ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะฮะในช่องวิถีวันหยุด By Aof like นะท่านผู้ชม ไปลุยดีกว่า สายแล้วครับ
อาจจะไม่พลาดเนี่ย
สายมดหลอกเลยว่ะ โอ้ ลื่นล่ำ
มันอยู่ไหน
มันโวยนะเนี่ย
เออ
โอ้ยโอ้ย
เออ
เอ้ย
จำอะไรมีตัวเดียว ยังหมื่นอ่ะ หมื่นสแลบขนาดเลยอ่ะ โอ้ กุ๊กกุ๊กแก๊ก
เนี่ยผมเก่งจิ้ว
เอานะไปแล้วนะ
เอาเลย ตามป้าดิใส่กุ้งอ่ะ
ฮะ
ตามป้า
อู้รุดหัว
ป้า
ป้าใส่กุ้งอ่ะ
เอ้ย
คิ้วน้อยก็ไอ้เหี้ยไปงูป่ะ ลูก โอ้
ซื้อเลย
กุ้งเนี่ย กุ้งเนี่ยจริง
เออตัวมาตัวมา
โอ้ย กุ้งเนี่ย
ไม่ใช่ฝาละ โดนมาครับพี่
ครบอยู่ ผมโดน
<laughs> มีไก่ปอกไล่ครบอ่ะ
เออมีไก่ปอกนั่นแหละ คอกหันเลยแต่
ไอ้ครับ
ป้าคอกของก่อน
ป้าเลยครับ
ดีแล้วช่วงนี้นะขึ้นดีนะ เร็ว
มาหันสักของเลยเลาะลายปุ่นมาผมหันเลย
หันแต่ตอนที่อยู่สันอ่างอ่ะขึ้นอยู่จางให้คอกนี่นะ แม่นเลยแหละแต่ลงมาหายไปไหนมุ้ง กระสูบกลมครบเลยอะ
กระสูบโดนลายปุ่นนะครับ มันอยู่ในป่าหนามมันเนี่ยนะ มันมีกุ้งขึ้นฝูงนั่นแหละมันให้ไปหวั่นกุ้งฮะ
ให้เข้าไปจกในมาอย่าง
มีกับมือปืน <laughs> เริ่มเข้าไป เริ่มลุยเริ่มอะไร มันเลยพูดอ่ะ
กูเตะ
ใช่ตั้งแต่พะเยาเลย
ไอ้ตัดคอลงที่เก เอาจนเหลียวหลังเปยหมดอ่ะ
ลิ้ม
สโลหน่อย
ขนาดไม่มีหางยังกัดเลย
แก
เนี่ยไม่มีหางยังกัดเลยมาแล้วครับหนึ่งตัว
ดูแก น่าหล่อมีแหงจริง
พูดเลย
ขนาดนี้ยังครบเลย เออ
แต่ยังมาจับยิงเอา นี่ นี่
นี่
นี่ ไว้สั้นครับไว้สั้น โชว์กล้องโชว์กล้องหน่อย
ไอ้กำ อี เนี่ย
เดี๋ยวอยู่บนกิ่งไม้เต้
แต่เขาเอาตัวนี้ไปหมอกก็ได้ เนี่ย เอาตัวนี้ไปหมอกก็ได้ แต่เขาเอาสั้นเนี่ยแต่เขาเหลา ยังหัวมันเสียเขาเหลาสั้นเลย
มันสั้นลง
อุ้ย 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 อุ้ย
เอ้ย เอ้ย อะไรวะ อ๋อ
กำลังเปลี่ยนเลย ว้าวว้าว
โอ้โห ของอะไรเงี้ยหนังอ้ายกันนี่
สุดยอดครับ
ว่าแต่แก้มมันเนี่ย เนี่ย
นี่กระโดด
ฮะ มาอยู่ด้วยกันได้ นี่เยอะ
โดน มีโดน
ให้ไปกล้วยเสียมหุกกีหวีป่ะ
ฮะ
ถ้าไปกล้วยเสียมหุกกีหวีป่ะกะยุ่มอ่ะ
นี่
ว่ะ โอ้ยเอาหน่อยจะชอบบ่ะ
มันปลาซิกกันนะ กองทอดมันนะ เฮ้ย เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ฮะ
โอ้โหกะ
ตีอยู่ก้าตีท่านอยู่ก้า
ที่ท่านี้กะ
ตึงไว้ตึงไว้พี่
พักแค่ไหน
ฮะ รู้ถึงแล้วกัน
จะยังไง ปีกว่าออกเลย
ตุ๊บมันนี่ หน้ามีเมาะหน้า
ปีกว่าออกเลย
จ้าง จ้างให้ นี่นี่
เยอะ
อุ้ยอุ้ย
เยอะ
ไส้มีไส้
ไซโลไซโล
มีไส้ เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เออ
มาถ่ายมาถ่าย
แม่แกงัดขึ้นนี่สมาหัวปะเหมาะให้เนี่ย
เดี๋ยว
เออ
เฮ้ยครับพุ่งมากเลย เห็นป่ะ เห็นป่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออไปเวทไปเวทอย่าไปเป็นอย่าไปงออีอ้ายไปเวท
กล้องกล้องกล้อง
กล้องกล้องเลยกัน
กันดิ ไว้ตัวกัน
ปล่อยปล่อยสายแฮมพี่เออ
โอ้ยมันเข้าเต้เนี่ย
นี่ สุดยอดครับผม นี่ช่อนเอาออกมาหน่อย
เออปลาช่อนนี่เด้
นี
อ่ ใหญ่เว้ย เห็นไหม
เนี่ยเนาะแตงโมสุกเลยเนาะ แตงโมอ่ะ
เออ หกตัวพุ่งนี่
เอาเข้าไปทำไม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะโปรเก่งจะจอดเดินตีแถวๆนี้กันนะครับ ลองดูกัน โอเคนะครับ
อืม จุ้ง เลย มันจะออกในฮั่นเว้ย ตบ เดี๋ยวกะ
เออ
โค
สายตึง
<laughs> ไป ตายละ เย็นเย็น มันตัวใหญ่ เหี้ย ถ้าตัวน้อยคิดจะ
เฮ้ย
เออ
โอ้กระโดดเลยนี่ ติดสักครั้ง
มันพีดว่ะ
เอ้ยปลาลิมกันน่ะตัวน่ะดำลึก
ใช่ปลาลิม ปลาลิมอยู่ข้าง
ใส่ของผมเกี่ยกันน่ะ แต่ ที่ใส่ของผมเกี่ยกัน
เนี่ยลมเสียงร่องเลยอะ
พวกหม้อข้าวหม้อแกงเนี่ยง่ายหมดเลย
ฮะ
ดูดูออกนี่ดู
ขนาดนั้นเลยนะ คือเนี่ย ก็เลยจะลื่นเนี่ย
ออกหน้าเลย จะมืดแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้ามันมืดเดี๋ยวเราไปดูปลากันที่รถนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยครับ ผมได้ทายสักคำเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูป่ากันที่รถนะครับตอนนี้มันมืดละ คนกลางยังไม่ได้เลย <laughs> คนกลางยังไม่ได้ป่าเลยนะครับวันนี้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่รถเลยนะครับมืดละ เดี๋ยวไปดูป่ารวมกันที่ปุ่นนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ ไป โอเคครับตอนนี้เราถึงริมตลิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเก็บของเก็บอย่างลงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดูป่ากันที่นี่เลยเนาะ ได้พอทำกับข้าวครับเอาทำป่าบ้วงเนี่ย ได้กี่ตัวเลย ปลาชะโดปอก1 2 3ตัวไอช่อน1ตัวครับผม ช่อนใหญ่อยู่เนอะนี่ครับโอ้ ยอด โอเคนะครับเดี๋ยวขอ เวลาเก็บของขึ้นรถก่อนนะครับโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะปิดกันละตอนนี้เอารถขึ้นมาอย่างเรียบร้อยแล้วครับ ก็ วันนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับพลาดกันก็เยอะเลยตัวมันใหญ่ครับตัวมันน้อยท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวติดตามชมไว้นะครับมีนัดกันเรียบร้อยแล้ว ข้ามจังหวัดแน่นอนแน่ สำหรับทริปนี้ <laughs> ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมโปรเก่งและไอช่อนหลวงนะครับแต่คนกลางเนี่ยคนหลังเนี่ยยังไม่ได้ <laughs> โอเคครับ สำหรับทริปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อน
หลุมนี้ก็หนึ่งหอย
สวัสดีครับ
นี่หอยนะ